ฉันชอบเวลาที่ฟ้ามีดาวประดับเป็นร้อยเป็นพัน
แต่ฉันชอบนั่น แค่เงาพระจันทร์นุ่มนวลอิ่มเอมอยู่ในหัวใจ
ฉันชอบทุกครั้งเวลาไปเดินดูทะเลดูน้ำดูทราย แต่ฉันนั้นขอแค่มีตู้เย็นใส่ผลไม้ก็ดีใจ
ถ้าหากเป็นฉันฉันคิดว่าต้องดูตรงที่นิสัย
ฉันชอบให้คนพูดคุยกับฉันขอแค่ทุกวันไม่หลีกหนีกันไป แต่ฉันนั้นมีเหตุผลอะไม่ชอบให้ใครต้องมาบังคับ แล้วไงต่อ
ฉันนั้นต้องการแค่เพียงคนที่จะพอเข้าใจว่าตัวฉันต้องการอะไร อยากมีรักรักมันก็ไม่มาหาให้มาก็ไม่มา วันไหนยังไงอยากลืมรักรักมันกลับมาหาให้มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตายอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะรักทำไมไม่มาอยากจะรักทำไมไม่มาไม่เข้าใจ
ต่อเลย
เพี้ยนบ้างวะ ฉันชอบเวลามีคนมาคอยเอาใจใกล้ชิดดูแล
แต่ฉันนั้นชอบแค่เพียงให้มีสายตาส่งใจให้
ฉันชอบทุกครั้งเวลามีคนโทรมาบ่อยๆไม่รู้ทำไม
แต่ฉันนั้นขอแค่ใครสักคนให้คอยนึกถึงก็พอ ถ้าหากเป็นฉันฉันคิดว่าต้องดูตรงที่นิสัย
ฉันชอบให้คนพูดคุยกับฉันขอแค่ทุกวันไม่หลีกหนีกันไป
แต่ฉันนั้นมีเหตุผลไม่ชอบให้ใครต้องมาบังคับ
โอเค
ดีดีดี ไม่เออเนี้ยลองดีได้อ่ะ ทีนี้ตรงตรงกลางเนี่ยจำได้กันบ้างหรือยัง
อยากมี
อยากมีรักรักมันก็ไม่มาค่ะถ้าจำได้มันจะได้ง่ายขึ้นจะได้ดู character
มันก็ไม่มาหาให้มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็ไหนยังไงอยากลืมรักรักมันก็กลับมาหาให้มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตายอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะรักทำไมไม่มาอยากจะรักทำไมไม่มาไม่เข้าใจ
อ่ะจำได้แล้วนี่ คราวนี้ขอเปิดตัวใหม่ ไม่ดูเนื้อได้ปะ ไม่ดูเนื้อได้ปะแบลบลาไปก็ได้
แบบ
ไม่ถึงตรงท่อนกลางนะแต่ท่อนต้นต้องมีนะ
อ่ะเอาใหม่ คราวนี้ดู blocking เพื่อนดีๆอย่าบัง
อย่าบังกัน
บังมากเลย
สวยแล้วล่ะ
บังมากเลย
ดีแล้วล่ะเอา character ชัดๆแบบเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่พี่ต้องขึ้นมาเยอะ
แล้ว หมายถึงว่าขึ้นเสร็จปุ๊บเล่นเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็ต้องเราก็ต้อง
ไม่ไม่พี่อีกอะขึ้นมาเยอะๆเลยก็ได้เพราะว่าหนูมองไม่เห็นไงเนาะว่าบาง
เขาเรียกอะไร
อ่างั้นเราต้องช่วยกันเช็คสมมุติถ้าบังใครใครจะหลบยังไงลองดู และถ้าพร้อม เมื่อกี้ดีนะ character ลองไอชัดขึ้น and action
ฉันชอบเวลาที่ฟ้ามีดาวประดับเป็นร้อยเป็นพัน
โอเคหยุดสี่คนนี้เห็นว่าอีกเป็นคนยังไงครับ
อืม
เฮ้ยเจอ
โรแมนติก
ก็ชอบเวลาที่
มีอะไรอีกปะ ผู้หญิงคนแรกคนนี้
เป็นคนมีจินตนาการ ช่างฝัน และคนที่สองนะ
มาแอน
แต่ฉันชอบนั่นแค่เงาพระจันทร์นุ่มนวลอิ่มเอมอยู่ในหัวใจ
คนนี้เป็นคนไง ต่างกับคนแรกเลย
เป็นเป็นคนที่ ที่ง่ายขึ้นมา ง่ายกว่า
มองอะไรที่ง่าย
มองความรักที่ ใช่หันไปมองอะไรใกล้ๆตัวเยอะมาก
อายุเขาน่าจะประมาณเท่าไหร่ คนแบบนี้
เด็กกว่านี้เด็กกว่าคนแรกเหรอ
เยอะไหม
ไม่เด็กก็เยอะครับ
โอเค
ไม่เด็กก็เยอะแล้วเพราะว่า
ไม่เด็กก็เยอะ
ไม่เลือกไม่เลือกแล้ว
ไม่เลือกแล้วใช่ไหม
คนที่สามมา
ฉันชอบทุกครั้งเวลาไปเดินดูน้ำทะเลดูดูทะเลดูน้ำดูทราย
ห้าวห้าว
เฉยๆก็ความรักหน่อยก็คือดูแค่บรรยากาศแค่นี้เราก็พอใจ
อืม
สบายสบาย
สบายผู้หญิงสบายสบาย มาดูผู้หญิงอีกคน
แต่ฉันนั้นขอแค่มีตู้เย็นใส่ผลไม้ก็ดีใจ ง่าย
นักกีฬา healthy healthy ชอบทาน
อ่าผู้หญิง healthy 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 แล้วมีอะไรอีก
เป็นคนที่ไม่ไม่ได้เอาตัวเอง
อืม
ชอบอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อืมชอบอยู่บ้าน
ดูแลสุขภาพตัวเองอะไรอย่างนี้
ดีจัดดอกไม้ในบ้าน
ไม่ใช่คนชอบเที่ยวอะไร
อ่ะมาต่อ
ถ้าหากเป็นฉันฉันคิดว่าต้องดูตรงที่นิสัย
อืม
เด็ก
เป็น
เป็นอะไรนะ
นิสัยมันก็เป็นผู้หญิงที่กำลัง กำลังจะมีความรัก
กำลังเรียนรู้
กำลังเรียนรู้เรื่องความรัก
เด็กที่เรียนรู้
วัยน่าจะเป็นประมาณไหน
ไม่โตเนาะ
วัยรุ่น
กำลังโตครับวัยรุ่น
วัยรุ่นประมาณเรียนมหาลัยหรือว่ามัธยม
มัธยม
ยังเป็นมัธยมอยู่
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดดูที่นิสัยน่าจะเริ่ม
เริ่มกันเข้ามหาลัย
เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว
อ่างั้นแสดงว่าต้องดูตี character กันอ่ะมาอีก
ฉันชอบให้คนพูดคุยกับฉันขอแค่กังวลไม่หลีกหนีกันไป
อันนี้เด็ก
อืมโอเคอยากได้คนพูดคุย
เจ็บ
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนยังไง
ขี้เหงา
ขี้เหงา
ขี้เหงา เด็กๆจะขี้เหงา ประมาณวัย
เป็นคน
มอ พวกแบบปลื้มดาราอะไรอย่างเงี้ย
นิวตี้กับนุกนิกใครเด็กกว่ากัน
นี่
อ่า
โอเค
อ่า
สุดท้าย
เนาะ
แต่ฉันไม่มีเหตุผลไม่ชอบให้ใครต้องมาบังคับ
เริ่มโต
เริ่มโตเนาะ
เริ่มโตขึ้น
เริ่มมั่นใจในตัวเอง
เขาถ้าเขาคนนี้ต้องประกอบอาชีพเขาจะประกอบอาชีพอะไร
อิสระ
สไตลิสต์
Law firm
คืออะไร
เขาเป็นใคร
อาชีพอิสระ
เขาเป็นอิสระ ทีนี้ เราชอบผู้หญิงแบบไหน ในเจ็ดแบบ และเพราะอะไรด้วยนะ
นึกก่อน
เริ่มจาก ออฟก่อน ชอบคืออยู่ด้วยสบายก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมองว่า ต้องเลือกมาเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย เลือกไม่ถูก
ให้โชว์อีกรอบหนึ่ง
โชว์อีกรอบ
อ่ะทุกคนดูอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เจอคำถามไปตึ้งไปเลยอ่ะทุกคน present ตัวเองว่าให้ผู้ชายสี่คนนี้เลือก
วายไม่ต้องเลือก
ว่าเราชอบผู้หญิงแบบไหน
เพราะเธอมาตามหาความรักนะ
อืม
ความรักทั้งเจ็ดเตรียมตัวและ and action
ฉันชอบเวลาที่ฟ้ามีดาวประดับเป็นร้อยเป็นพัน แต่ฉันชอบนั่งแค่เงาพระจันทร์นุ่มนวลอิ่มเอมอยู่ในหัวใจ
ฉันชอบทุกครั้งเวลาไปเดินไปดูทะเลดูน้ำดูทราย
ฉันนั้นขอแค่มีตู้เย็นใส่ผลไม้ก็ดีใจ
ถ้าหากเป็นฉันฉันคิดว่าต้องดูตรงที่นิสัย
ฉันชอบให้คนพูดคุยกับฉันขอแค่ทุกวันไม่หลีกหนีกันไป
แต่ฉันนั้นมีเหตุผลไม่ชอบให้ใครต้องมาบังคับ
ออฟชอบใครลูก
ชอบคนนี้ครับ
คนไหนครับ
คนนี้ครับ
ตู้เย็นใส่ผลไม้ก็ช่วยกัน
ทำไม
โอเค
ดูดูเป็นคนที่น่าจะมีของกินอยู่ในตู้เย็นเยอะ
คือไม่ได้หวังอะไร
ไม่ดูเขาแบบเป็นคนเหมือนกับว่าเป็นคนแบบเหมือนจะเป็นแม่บ้านแบบเป็นคนแบบอยู่ติดบ้านอะไรอย่างนี้
เราอิ่มท้องแน่
ใช่
ๆอ่าวาอิน
ชอบแบบซานิ
ซานี้แบบไปเดินดู
ง่ายๆสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากชอบไปเที่ยว
ชอบไปเที่ยวอ่ะมาออก
อ่า
ชี้ไว้ลูก
นุกนิกละกันครับ ดูที่นิสัยอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะเราก็ชอบคบผู้หญิงที่ดูที่นิสัยเหมือนกัน
อืม
อืมโอเครับ
เราได้
ไม่ชอบแบบแฮปปี้กับซานิบวกกันละหารครึ่ง
มันก็จะออกมาเป็นสี่แปดสองห้าเก้า
ก็คือเวลาไปเที่ยวเนี่ยต้องทำกับข้าวฉันกินได้ด้วย
รู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดเรากลับมาบ้านเนี่ยเรา
อ่า
เรามี feel เหมือนว่าแฟนที่ดูแลแล้วจัดดอกไม้จัดนู่นจัดนี่ทำอาหารให้โอเคอุ่นใจแล้วก็ไปทะเลกันก็คือชอบทะเลอยู่แล้วสบายๆไปด้วยกันก็ได้
ก็เป็นตามวัยเรา ตามวัยเราโอเคคราวนี้ผู้หญิงเลือกแล้วเดี๋ยวเราจะมีผู้ชายให้เลือกอีกสี่คนบ้างนะ
ไม่บอก
เอาให้เพื่อนดู
ชอบผู้หญิงมานั่งดูผู้ชาย
ไปลูกไป
แล้วเดี๋ยวให้เลือก